ชื่อสายชนศรีภูมิมาค่ะ ชื่อเล่นนชค่ะ เสริมหน้าอกค่ะ ก็มีน้องแล้วค่ะ หน้าอกก็หย่อนคล้อย ก็คุณหมอเก่งค่ะ ชื่อเสียงคุณหมอ สนใจทำที่นี่นานแล้วค่ะ ดูรีวิวเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เชื่อในมือคุณหมอค่ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วดูไม่สวยดูไม่มั่นใจค่ะ อยากทำนานแล้วค่ะ เพิ่มความมั่นใจตัวเองค่ะ คุณหมอบอกให้ทำ 355 พอดีตัว แต่อยากได้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง 375 ค่ะ จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ คอยติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาตรวจหน้าอกค่ะ ครบรอบ1 เดือนกับคุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ ก็มีแต่คนชมว่าดูดีขึ้น ใส่เสื้อผ้าดูมั่นใจดูสวยขึ้นค่ะ เลือกโมติว่าค่ะ 375 ค่ะ ปัญหาเดิมเกิดจากการหย่อนคล้อยค่ะ มีบุตร2 คนแล้วค่ะ ก็ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่มั่นใจค่ะ ใส่อะไรก็ไม่สวยค่ะ คุณหมอฝีมือดีมากเลยค่ะ แก้ไขปัญหาตรงจุดค่ะ หมอเก่งมากเลยค่ะ บริการดีค่ะ สะอาดดีค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาหลังคลอดนะคะ แนะนำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยนะคะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์เลยค่ะ